เพื่อจะย่อยสลายเลยก็ได้
เฮ้ยเราอะไรสองหนึ่งเลยสองหนึ่งเราเราต้องลุยเมื่อกี้แค่ทดลองเมื่อกี้แค่ทดลองผมไม่ลองเนื้อมันทาน
อืม อือ เออแวบเดียวอย่าทางแตกคู่
New construction options.
เราต้องประกาศให้โลกรู้เว้ยเราต้องฝึกเล่นหน่อยๆแล้วประกาศให้โลกรู้เนี่ยเราหมาหมู
Building.
หนึ่ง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 แพ้ไม่เอาหมาหมูจ้ะ
New construction options.
ให้บอกหนึ่งหนึ่งแล้วตบปากแตกเลยใช่ไหม
Building. Construction complete.
หนึ่งหนึ่งเราสู้ไม่เป็นเราต้องหมาหมูเท่านั้น
New construction options. Building.
เออใครบอกหนึ่งหนึ่งตบปากแตกเลย
มันไม่สามารถควบคุมป้อมเราได้ปะ
Building.
มันจะมีบางตัวที่ควบคุม ได้
On hold.
ออกเลยออกเลยออกเลยอย่าเพิ่งแคนอย่าแคนเซิลมาก่อน
Cancel.
แต่ว่าก็ป้องกันแหละเพราะบอทมันระดับนี้อยู่แล้วนะมันก็ต้องบุกมาแน่นอน
Construction complete. New construction options.
ขอขอเครื่องบินลำอ่ะช่างตัวยิงแบบบุ้มบุ้มเลยอ่ะ
Building.
ลม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวปุ้มปุ้มไอ้จอบลม
ลอยอ่ะจอมันไปตัวแรกแล้ว
Construction complete. New construction options. Training.
จอบผู้ย่อยสลาย
มึงมั่นใจว่ากลางอากาศไม่ได้กลางอากาศมันควบคุมไม่ได้ไม่ใช่หยิบกลางอากาศมาแม่งกลางอากาศฟุ๊บ
Unit ready.
เรียบเลยนะตูน
Building.
เฮ้ยเขา คุมไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
Unit ready.
อ่านมาแล้วใช่ไหม
เออ
Unit ready.
ไม่ได้อ่านมาไปดูมาไปดูมาวันนี้มันไม่สามารถคุมสัตว์ได้
Construction complete. Unit ready.
กูกัดยูรีไม่ไง <laughs> เหมือนใส่
เอาสักเอาสักกลาง
ลอย
อากาศเดี๋ยวเพื่อน
Unit ready.
อาจจะย่อยสลายเลยก็ได้นะ
มีอย่างเดียวที่มัน ควบคุมผมไม่ได้เหมือนกัน
Unit ready. Building.
เครื่องบิน
หากันไง
มหากลางอากาศหมาเครื่องบิน
Unit ready.
จะกัดที่หัวหลุด
อายูริ
Unit ready.
เลย ไอ้ยูริเนี่ย
Construction complete.
จะรู้ว่าที่นี่ถิ่นใครมัน บุกมาหากูแล้วมาเลยบักครับ
Unit ready. Building.
อ้าวไอ้เหี้ยตูนไปฟังนู้นแล้วเหรอ
Reinforcements ready. Unit ready.
เลยนะครับอะไม่เกรงกลัวเพราะกูวางป้อมเรียบร้อยแล้ว
Construction complete.
แล้วก็เตรียมอ่ะไม่ใช่หมา
Building. On hold.
ยิงมันเออยิงยิง
Building. Unit ready.
มาว่าได้เด็กกูหรอกเดี๋ยวตบดาวอยู่
Select target. Building. Unit ready. Construction complete. Unit ready.
ผมมันผิดพลาดจากเมื่อกี้เราต้องเรียน รู้ใช่ไหม
Unit ready. Unit ready.
เออ
New construction options.
มั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ พลาดแล้วพลาดอีกนะกูโคตรโง่เลยอะ
Unit ready. Building.
อีอย่า พูดอย่างนั้นสิ
Unit ready. Building.
ตัวถ่วงเพื่อนของผมเลย ครับ
Select target. Unit ready.
อากาศเยอะจังวะ
Unit ready.
ลุงบอกว่าไง
Unit ready.
เครื่องบินเป็นลอยลอยป้อมคิดว่าไงวะ
Construction complete.
เออเครื่องบินผมมาไปหล่อยป้อมมันมึงคิดว่าไงวะ
Unit ready.
อาจจะสนุกก็ได้มีแค่สองโอ้สามป้อมมัน มันอาจจะเยอะสลายแทนก็ได้
อืมไอพวกย่อยเนี่ยไอพวกย่อยเราคุยกันไม่เก่งหรอกเราเก่งแต่บุย เอาไอ้เหี้ยพูดอะไรเนี่ย
Unit ready.
มันย่อยสลายได้ผมพูดแล้ว
เอาเลย
Construction complete.
เอาเลยไอ้กบพูดอะไร ทำบื้อทำบื้อน้องผมบื้อ
Unit ready. Building.
กูกูแค้น
Unit ready.
กูจะหมาหมู
หมาหมู
Unit ready. Unit ready. Unit ready.
เราไม่คนเดียวไม่เป็นหรอกเพื่อนเราตอนเนี้ย
Unit ready. Building. New construction options.
เราอาจจะย่อยสลายเลยก็ได้นะ
โอ้ยไอพวกนั้นไม่เก่งกับผมหรอกบอกแค่นี้แหละ มันแค่หมาหมูอย่างนั้นแหละ
มันมีสารสะกดจิตละ
Unit ready.
เสาสะกดจิตอย่าไปแพ้ผมหรอก
Building.
เราอย่าเล่นทางเดียวเราเล่นทางเดียวเราเราเราแบบ รู้สึกเราไม่ใช่เทพเทพเทพหนักตำนานอ่ะใช่ไหม
Unit ready.
เราเล่นทางลงทางเรือทางบกไว้เราเล่นให้หมดเลยเว้ย
Unit ready.
เล่นหมดเลยนะ
โอ้โหรถแร่มาเต็มเลย
กระทืบมันหมดแร่
รถแร่มา
เล่งู
Unit ready.
ส่งเดือดฮักมาตายเล่นเหรอ
Unit ready. Unit ready. Unit ready. Unit ready.
ไอ้พวกเนี้ยมันไม่เคยเจอหรอกจ็อบหมาหมู่อ่ะ
Unit ready.
แค่ชื่อมันก็ไม่ได้ยินแล้ว
โอ้
Force shield ready.
แบบว่าหนึ่งหนึ่งนี่ตกปากแตกใช่ไหมใครบอกมันหนึ่งหนึ่งกับกูใช่ไหมตกปากแตกเลยใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวก็พูดว่าหนึ่งหนึ่งไม่ชนะหรอก
พวกผม
ยินชนะนาย
กูหมาตาย
แต่ละเลย
Unit lost. Unit ready.
เฮ้ยตัวสะกดจิตสะกดผมหน่อย
เป็น เฮ้ยไม่ใช่ไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ
โอ้ไหนวะ
โอไปหามึงแล้ว กระทืบมันเออตัวบิน โคตรโกงไอ้เชี่ย
Unit ready.
เออ ยู เอฟ โอ มามา มาสุดตังกูวะ
Unit ready.
นี่มึงมาสำรวจนี่ว่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันมีโอเคผมมีอันนี้นะ เดี๋ยวทำที่ยิงที่แหลกตัดอัดอย่างเดียวอ่ะ
ไอ้เกมยูริมีจระเข้ด้วยเหรอวะ
ฮะ
มีจระเข้ด้วยไหม
ปลาหมึก
ไม่ไม่จระเข้นี่มึงดูดูดีๆดูดีเกาะกลางเห็นปะจระเข้เว้ย
ฮะจระเข้มีด้วยเหรอ
เออ
โอ้เราเลี้ยงมันก่อนเราดูสภาพมันก่อน ไม่ใช่หรอกกันฐานตัวเองยังไม่ครบเลยเพื่อน
Unit ready. Building.
บอกโอ้โห เพื่อนเอ้ยสองหลอดแดกปิดแดกปิด
Unit ready.
แดงปิด
Construction complete. Unit ready.
แดงไม่เหลือ
เอาปลาหมึกกูหายไปหมดวะ
เออคุณคุณเล่นไม่เก่งไง
แป๊บปลาหมึกกูหน้าโดน ยู เอฟ โอ แล้วก็ย่อยสลายไปแล้ว
Construction complete. Building. Unit ready. Building.
เราต้องเล่นเราต้องแบบอย่าสร้างแบบเป็นจงเป็นจุกเลยไงอย่ามันจับได้
Construction
เฮ้ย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 เอาไปหมดเอาไปหมดไอ้หนูเอาไปหมด
ยิงแม่งก่อนจระเข้งู
Unit ready.
Rockets in the sky.
ฮะ
Do I still need the shovel? Whatever you say.
ฮะมันเป็นพวกผมแล้วผมใช้ทำอะไรมันได้อะ ฮัลโหลเพื่อนตูน
ฮะว่า
ผมได้มันไอ้คนขุดเพชรจับมันมาเป็นพวกผมอะ
เอามาโจมตีได้แค่นั้นแหละมีแค่นั้น
ทำอะไร
Construction complete.
แป๊บมีอะไรแม่ ไปเปลี่ยนในห้องน้ำครับ
Warning, genetic mutator detected. Unit ready.
โอ้ยเอา
Building.
เอานี้มา
Unit ready.
เดี๋ยวค่อยสร้างที่เครื่องบิน
Construction complete.
บีนอนอยู่นะ
Unit ready.
ก็บอกให้ไปเปลี่ยนในห้องน้ำ
Insufficient funds. Building.
อย่าบ่นให้ฟังแล้วกัน
Ready.
Flight deck cleared.
คุณเครื่องบินเต็มหมดเพื่อน
อ้าว
เครื่องบินเต็ม
นี่นี่กูจะเกาะกลางได้
อ่ะเอ้ยกองกลางโอ้โหเพื่อนไม่แบ่งกันมั่งเลยกองกลาง
เกาะเกาะกลางไอ้สัตว์กองกลางโห
<laughs>
นี่เป็นนายก ยุ่งเป็นนายกหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อผมไม่เป็นนายกครับผมเป็น ผมเป็นพลเอกประหยัดจันโอนเช้า
โอนเช้า
Warning, Psychic Dominator detected. Unit lost.
เออ
Warning, genetic mutator activated.
เราสร้างอะไรมา
Unit promoted.
เอ้ยไม่ได้การแล้วเราต้องบุกเลย
Our base is under attack.
Ready to soar. Clear out the place.
มันปลอมเป็นพวกผมเหรอ
Clear out the place.
หัวเก่งจัง หัวเก่ง เก่งเอาเก่งมันก็เก่งอ่ะซุปเปอร์เก่งเลยเพื่อนสองรุมหนึ่งเขาเรียกคำว่าลุมนะจ๊ะ
ตุ้มกงเหี้ย
Promoted.
โอ้ตรงกลางนี่สารสะกดจิตนี่หว่า
แต่แต่บ้านมันสร้างใช่ไหมก็โลกกลางมาที่แบบ หายเรียบอ่ะ
แต่ว่าจะพูดมากว่ะ
Warning, nuclear missile launched.
ฮะ
แมว
ไอ้ตูนยังไม่สร้างเลยเพื่อนอย่าลุม
Training.
โอ้ยิงก่อนอ่าเห็นนี้ไฟมันก็ไม่ดับเว้ย เฮ้ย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 มันจะยิงกูหรือเปล่าวะ อย่าบอกมันยิงกูอ่ะ
Construction complete.
ไม่กูก็มือจับเราลุ้นเอาเราลุ้นเอา
ยิงผมบ้านงามเข้าเลยนะ
เอาไฟมันดับแล้วไฟมันดับแล้ว
แป๊บนึงยังไม่พร้อม
Building.
เราจะไปเราต้องไปพร้อมกันดีเราอย่าเอ้ย
Our ally is under attack.
ไปคนเดียวมันไม่คุ้ม
Select target.
มันมียูโฟอ่ะ
มัน มันไวเกิน เพื่อน ขอคำคำนะ
ว่า
เฮ้ยแม่งเลยตังหมด
ลุย นี่ก็จะสะกดจิตหมดแล้ว อย่าพึ่งใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งรีบ พุ่งโลภมาก
ทำไม่เหลือสักบาทแล้วลูกพี่
ว่าแล้ว
Genetic mutator activated. Our ally is under attack.
เชี่ย มันเปลี่ยนคนกูไปแล้วแต่หาลูกค้า ใครโดน บี วัน วะ
ผมผมผม
Warning, genetic mutator activated.
โอ้โห อยู่
Our ally is under attack.
เลยผม
โอ้ผมก็
Our base is under attack.
กูโดน บี วัน
Unit
โอ้ fuck you fuck you you leave fuck you
ไอ้เชี่ยมัน มันยิงมันเอาเรือผมไปหมดเลย
สะกดจิตเรือมึงอะ
วน
Base is under attack. Unit lost. Construction complete. Unit lost.
ไปทุกลำนะเพื่อนเอ๋ย
Under attack.
ไอ้ตัวควบคุมอยู่ไหนวะ
Unit lost. Our base is under attack.
นี่เลยเนาะ ไอเนี่ยที่มันยืนโง่ๆอยู่เลย
Activated. Unit lost.
ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหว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 
ส่งคีโร่ไปแล้วส่งคีโร่ไปแล้ว
Unit lost.
ป้องกันไว้ให้ได้
Unit lost.
มึงก็ให้เราเคลียร์ยิงยิงเลยยิงสู้อย่าให้มันโดนยิงอย่างเดียวดิ
โอ้ยกระหายยังไงอ่ะเฮ้ย ตังเหลือเจ็ดร้อย
คีโร่ผู้ชาย นี่ได้คีโร่
ตังเหลือเจ็ดร้อย
Repairing.
เอาวะ
Building.
อะไรล็อกล็อก เอาแค่ แค่ลูกคีโร่กูนี่ยิงนั่นเลย
กูเห็นขี้ออฟตกเป็นบ้านเล่นแล้ว
แล้วตกได้แค่นี้แล้วนะ
New construction options.
ถ้าเราแพ้นี่นะบอกคำเดียว จบไม่สวย
ต้องรีบชนะเรา มา บี วัน อีกแล้ว
แบบเป็นไงวะ
Warning, genetic mutator activated.
เราต้องบุกแล้วตูน
ได้แล้วจังหวะนี้ยิงนิวเคลียร์ใส่สักหนึ่งดอก ไม่รู้ว่าที่นี่ทิศตูน
Warning,
ไปหนึ่งดอกแล้วก็คีรอบทั้งหมด หนึ่งดอกไฟดับเลย ไปคีรอบไป
เขาไฟดับใช่ไหม
ใช่
ยอมตายเพื่อประเทศชาติเราจะเป็นศักดิ์ศรีเอกราช
Unit lost. Unit promoted. Lightning storm
ขี่ลอกมาแล้ว
ขี่ล้อก็ไม่ต้องออกมาหรอกขี่ล้อก็ยิงพอแล้ว
มาเนี่ยมาขี่ลอกมาเนี่ยแต่มาช้า
เอาให้หมดใช่ไหมตูน
ใช่เอาให้หมดจะให้เลยไหมนิดเดียว แล้วมันเหลือไหนวะ
เออเออเออ
รถตู้แก่
ข้างหน้าเมื่อ
โจมตีรถแร่เลยเหลือรถแร่อ่ะเรียบร้อยยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้
อะไรกันนี่
อะไรกันนี่ ตูน
ว่า
มีข่าวจะบอกว่า เอ่อกล่าวปิดคลิปที
ปิดแหละ
เออกล่าวปิดคลิป
ไปกดติดตามช่องตูนซ่าทีวีเซียหกด้วยนะครับ
แล้วก็ส่วนผมก็อาสิทธิ์ พรประเสริฐนะครับ คลิปนี้น่าจะได้ลงช่องพีนใช่ไหม เออ
กดกดช่องตูนซ่าทีวีเซียหกด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดช่องอาสิทธิ์พรประเสริฐด้วยนะครับ
ไม่ต้องกดไปดิไลค์กดไลค์มาแม่งกดไลค์มาแม่งเลย
แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม อาซิ Official ด้วยครับ คลิปจะมาเรื่อยๆ แล้วก็จะทำผลงานเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูนะครับ
ดิไลค์ดิไลค์